สวัสดีครับ FC ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้ ก็ ยังเก็บตัวอยู่ที่สระบุรีนะครับก็ ขับรถมาแวะ สำรวจ ที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ ผมจะมาอยู่บ่อยๆนะครับ มากราบไหว้ท่านนะตามที่มีเวลานะครับก็ มีข้อมูลบอก FC นะครับ FC นะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์นะครับ เกี่ยวกับ ข้อปฏิบัติของทางราชการนะฮะ ป้องกันการกระจายเชื้อนะครับ ก็มูลนิธิ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็ได้ประกาศนะครับ มี ข้อปฏิบัติ9ข้อนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ งดจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี63นะครับ1ในข้อที่1ครับข้อที่2งดทำโรงทานบริเวณพื้นที่วิหารนะครับข้อ3งดบริการดอกไม้ธูปเทียน ข้อ4งดห่มผ้าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ข้อ5งดจุดประทัดข้อ6งดบริการน้ำมนต์น้ำมันตะเกียง ข้อ7ปิดจุดบริการน้ำพระพุทธมนต์ ข้อ8ผู้ที่มามีอาการไข้รู้สึกไม่สบายกรุณางดเข้าสนะท่านนมัสการหลวงพ่อ ด้านในวิหารโดยเด็ดขาด ข้อ9นะครับก็ขอความร่วมมือทุกท่านที่มากราบ ขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะฮะต้องผ่านจุดคัดกรอง สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจล แอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้านมัสการ ในจำนวนคนที่เหมาะสมเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเพื่อป้องกันเชื้อโรค เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับ ก็ทาง คณะกรรมการมูลนิธิก็ประกาศ หยุดตั้งแต่วันที่ วันจันทร์ที่30 มีนาคือพรุ่งนี้ นะครับ ไปชน30 เมษายน 63 นะครับ นั้นFC ที่ติดตามช่องลุงช้างนะครับก็ จะมากราบไหว้หลวงพ่อสำเร็จในช่วงเวลาดังกล่าวก็ งดนะฮะทางวิหารก็จะปิดนะฮะจะปิดนะครับ30 มีนา 63 ถึง30 เมษายน 63 นะครับ ก็จึงอัดคลิปแจ้ง FC นะครับทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับ ครับ ฝากไว้อีกคลิปสั้นๆนะครับจากช่องลุงช้างเฉยๆครับ